สวัสดีค่ะ ศศิกานต์ แสงสุวรรณ เลขนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์สองสามหกหก ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาในรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนวัตกรรมการเกษตรที่ชื่นชอบค่ะ ซึ่งก็คือ Biorefinery ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาทำการความรู้จักกับเทคโนโลยีนี้กันก่อนนะคะ เทคโนโลยีนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรที่มีโอกาสเติบโต แล้วก็หลายภาคส่วนให้ความสนใจ และเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศจากการพัฒนาธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องค่ะ โดยรอบๆตัวเรานะคะ ก็จะมีวัสดุที่ผลิตจากวัตถุดิบต้นทาง ก็คือน้ำมันดิบหรือว่าปิโตรเลียมมากมายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก เส้นใยสังเคราะห์ต่างๆในเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม รองเท้านะคะ และอีกหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีในยุคที่ผ่านมา ก่อให้เกิดปัญหาทางมลพิษต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะพลาสติก แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมานะคะ จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล จนเป็นต้นเหตุหลักของวิกฤตโลกร้อนนะคะ แล้วก็ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงระยะหลังที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการใช้ปิโตรเลียม และก็ปิโตรเคมีค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อที่จะลดผลกระทบดังกล่าวเนี่ย จึงมีแนวคิดการวิจัยและก็พัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตพลังงานขึ้นมา เชื้อเพลิงและก็สารเคมีจากชีวมวลค่ะ โดยเฉพาะจากวัสดุวัสดุทางการเกษตรที่มีมากในประเทศนะคะ โดยเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Biorefinery นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการผลิตนะคะ ที่ใช้ชีวมวลหรือวัตถุดิบธรรมชาติเป็นวัตถุดิบตั้งต้นค่ะ ทั้งเศษวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตร ไม้โตเร็ว หรือของเสียจากอุตสาหกรรม แล้วอาศัยเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ โดยใช้เอนไซม์หรือตัวเร่งปฏิกิริยาชีวภาพ จุลินทรีย์ แบคทีเรีย ยีสต์นะคะ หรือว่าอื่นๆเนี่ย ร่วมกับเทคโนโลยีทางเคมี เป็นตัวเปลี่ยนให้วัตถุดิบตั้งต้นเหล่านี้ไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทั้งที่เป็นวัสดุชีวมวล สารเคมีชีวมวล ชีวเวชภัณฑ์ และพลังงานชีวมวลค่ะ โดยของเสียจากกระบวนการหนึ่งจะเป็นสารตั้งต้นของอีกกระบวนการหนึ่ง จนสุดท้ายเนี่ยไม่มีของเสียเหลืออยู่เลย หรือว่าเป็น Zero Waste นั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ในกระบวนการก็สามารถก่อให้เกิดความร้อนและไฟฟ้า ซึ่งนอกจากใช้เองแล้วนะคะ ก็ยังขายผลผลิตส่วนที่เหลือได้อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นการช่วยเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานและมูลค่าเพิ่มให้แก่สารเคมีที่ได้จากชีวภาพค่ะ และเป็นอุตสาหกรรมแห่งความหวังและยั่งยืน เพราะนอกจากไม่มีของเสียแล้วเนี่ยวัตถุดิบของกระบวนการยังไม่มีวันหมดด้วยค่ะ เพราะสามารถผลิตขึ้นมาได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ โดยความสำคัญนะคะ Biorefinery เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศด้านอุตสาหกรรมค่ะ โดยเฉพาะในเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือว่า อี อี ซี ไอ นะคะ มีบทบาทสำคัญในการแปรรูปชีวมวลด้วยกระบวนการทางกายภาพ เคมี และชีวภาพ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ฐานชีวภาพค่ะ จุดเด่นของเทคโนโลยี Biorefinery นะคะ หัวใจของกระบวนการ Biorefinery อยู่ที่การออกแบบและกระบวนการผลิตค่ะ การพัฒนาเอนไซม์ที่จำเพาะเจาะจง รวมทั้งการคัดเลือกประเภทของชีวมวลที่เหมาะสมค่ะ กระบวนการนี้เนี่ยช่วยเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานและมูลค่าเพิ่มให้แก่สารเคมีที่ได้จากชีวภาพ และเป็นอุตสาหกรรมแห่งความหวังและความยั่งยืนค่ะ ตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ Biorefinery ของบริษัทดูปอนนะคะ ที่มีชื่อการค้าว่าโซโลนา ซึ่งเป็นเส้นใยที่ผลิตขึ้นมานะคะ จากกระบวนการ Biorefinery ที่ใช้ซังข้าวโพดเป็นวัตถุดิบ ซึ่งเมื่อนำเส้นใยนี้นะคะ มาใช้ร่วมกับธรรมชาติ หรือเส้นใยที่สังเคราะห์ขึ้น เช่น ผ้าฝ้าย ลินิน ไนลอน โพลีเอสเตอร์ เส้นใยชีวภาพนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเสริมคุณสมบัติด้านความคงทนยืดหยุ่นและก็ไม่ยับง่ายค่ะ Biorefinery ในประเทศไทยนะคะ เรามีโรงงานต้นแบบ Biorefinery เนี่ย ณ เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสที่นักธุรกิจไทยเนี่ยได้สร้างธุรกิจและก็ขยายผลเชิงพาณิชย์ในระดับโลก นอกจากนี้ยังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าที่ได้จากการเกษตร และเป็นฐานสำคัญของการผลักดันให้ประเทศไทยก้าวพ้นจากการติดกับดักรายได้ปานกลางไปสู่การเป็นประเทศที่มีรายได้สูงนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ Biorefinery เป็นนวัตกรรมที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเกษตร และเศรษฐกิจของประเทศเราอย่างมาก ด้วยการแปรรูปชีวมวลให้เป็นผลิตภัณฑ์ฐานชีวภาพที่มีมูลค่าเพิ่ม และช่วยเพิ่มความมั่นคงทางพลังงาน ตัวนิสิตนะคะก็มีความหวังว่าเราจะได้เห็นการพัฒนา และก็การนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในวงกว้างมากขึ้นในอนาคตค่ะ